สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนทางพังลาวพังไทยพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องมามื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้สดๆพี่น้องเอ้ยไปหามาแกงเองพี่น้องอันนี้ก็แม่นใบลิ้นไม้พี่น้องนี่เอามาเผาไฟกินกับแซ่บคักปานหยังที่ขาดบ่ได้ก็ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยนี่ติบบักใหญ่อืมเนี่ยใหม่ๆร้อนๆพี่น้องมากินนำกันมาอืมข้าวเหนียวยังร้อนพี่น้องเอ้ยอืมมานั่นตักก็บ่ถึกพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยากกินข้าวแห้งเบิ่งเบิ่งตอนหน่อไม้นี่ป๊าเป็นตาแซ่บคักมาพี่น้องมาลงมือละกินนำกันมาหน่อไม้ปงใหม่ๆมื้อนี้ยังร้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยแกงเองลงมือแล้วพี่น้องมาอืมอืมแซ่บแมงวันกับแมงวันพี่น้องเอ้ยอืมบรรยากาศยามแลงคือเก่าพี่น้องอืมอืมแกงใส่เห็ดเห็ดหูหนูพี่น้องอืมมันตอนใหญ่โพดผักขะภาษาลาวก็เอิ้นผักขะพี่น้องภาษาไทยเอิ้นหยังผักหยังพี่น้องชะอมบ่หรือว่าผักผักหยังพี่น้องก็จื่อบ่ค่อยได้พี่น้องอืมอืมอืมลมก็พอลมข้าวก็แห้งนำพี่น้องลมพัดข้าวแห้งนำพี่น้องเอ้ยอืมอืมเข้ากันคักปานหยังพี่น้องยอดยอดลิ้นไม้อ่อนๆอืม อืม คือกันกับกินหมากมันพี่น้อง ขม คล้ายๆกับกินหมากมันแหละพี่น้อง อืม โอ้ยเมื่อกี้นี่แค้นเข่าพี่น้องตัดออกไปขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือเข่ามานำเออบ่แม่นบ่ได้ถือน้ำมานำอืมสะเออแล่นไปกินน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนา มาพี่น้องมากินต่อพี่น้องเอ้ย อืม คำใหญ่โพดพี่น้อง เผ็ดก็พอเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม ตักยากคักพี่น้อง อืมเบิ่ง คือตักยากคักแท้ อืม การพริกไปหน่วยหนึ่ง แค้นเลยพี่น้องแล่นไปกินน้ำอยู่เถียง อืม อืม ใครจะอยู่ไกลเถียงพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยบ่กินแล้วบักพริก บ่ไหวแล้ว ผักคาพี่น้อง อืมแซ่บเลยพี่น้องอ่ะเอาเข่ากันล้มเอาอีกจะคำก่อนพี่น้องเอาอีกจะคำไปอืมอืมคำแล้วพี่น้องก็แล้วเวียกแล้วงานพี่น้องคำพอดีพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยที่เป็นกำลังใจให้กันทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอให้มีความสุขโชคดีเด้อพี่น้องมีเงินใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยไปก่อนสบาย